สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโซนี่นะครับ รุ่น KLV-32EX500 นะครับ เดี๋ยวอาการมาดูกันนะครับ นี่ครับ HDMI นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ จะมีเส้นพิ้วๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เสาไม่ค่อย เงียบ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเริ่มเต้นครับ เดี๋ยวหยุดคลิปสักครู่ครับจับเสา นี่ครับ เริ่มครับ เริ่มเต้นแล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนช่องดูภาพให้ดีๆ อันนี้คือจะให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างบนที่จะชัดนะครับ ประมาณนี้ ตรงนั้นเป็นเส้นเต้นแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ดูครับ ก็นี่ครับ แกะมานะครับ ก็จะเจอแบบนี้ครับ
ทวิตเตอร์รายนี้นะคะยัง
ก็เป็นสายแพ้ครับ
ว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก
สอง
ที่เจ้าของ
ปัญหาคือมันไม่มีเขียนนะครับ ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันครับ
ก่อนหน้านี้ช่วงที่แพร่ระบาด
ก็นี้นะครับ ผมก็ได้วัดที่ว่าใต้ปิ้นเมื่อกี้ครับ วัดแล้วก็ mark ไว้ว่าอยู่ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมลอยข้างนี้ครับ สายแพร ลอยข้างนี้ครับ มาดูกันครับ เนี่ยก็คือข้างนี้ภาพโอเคครับ แต่ข้างนี้ก็ เนี่ยครับ อาการเต้นกระพริบกระพริบแบบเนี้ย ซึ่งมันก็เป็น ถ้าต่อพ่วงกันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่มันทำให้ ทั้งหน้าจอกระพริบตามนะครับ เต้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะแก้ไขตรงนี้ครับ
พูดง่ายๆว่าตรงไหนไม่จำเป็น
ก็ไม่ยากนะครับ
เอาเก็บไว้
ก็ เดี๋ยวผมจะวัดตรงนี้ครับคุณหนึ่งมาทางนี้ว่าโผล่ทางไหนก็มาแปะเอานะครับ ว่าตั้งแต่ CKV 1 จนถึง CKV เท่าไหร่3หรือ4ตามคลิปที่บอกก่อนหน้าครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับจากการติดนะครับ 11 ถึง 16 นะครับ ก็ยังมีเส้นนะครับ แต่ไม่รู้จะหายไหมเดี๋ยวจะลองแก้ไขดูครับ แต่ว่าไม่เต้นซ้อนนะครับ มันจะมาไม่หายครับเส้นมันยังต้องปิดเพิ่มครับ อาจจะปิดไฟช่วยนะครับ ไฟอะไร STV อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีผมไม่แน่ใจ จากการปิด CKV นะครับ ไม่รอดนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ หลังจากปิดแล้วครับ ปิดให้ครบหมดครับ ไม่ผ่านนะครับ อันนี้ยังโอเค แต่ว่าเป็นเส้นเยอะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขนะครับ ไม่เต้นนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเป็นเส้นแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ แต่ถ้าปิดอีกที่อีกแบบหนึ่งก็คือครบหมดทั้งทุก CKV ครับ จะเป็นเส้นนะครับ แถบขาวครับ ข้างหนึ่งฝั่งนี้เลยครับ ริมขอบจอเลยแนวตั้ง ขาวออกชมพูชมพูครับ แต่นี้ดูได้เต็มจอนะครับ แต่ว่าเป็นเส้นเยอะเกินเดี๋ยวแก้ไขดูครับ
หรือสแกน QR code นะคะ หน้าจอได้
ครับที่ผมบอกว่าถ้าแปะแล้วก็จะเป็นเส้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ ถ้าแปะผิดนะครับ นี่ครับ ดูที่มุมจอนะครับ ตอนนี้ไม่ขึ้น ผมแปะเรื่องขยับครับ โอเค เดี๋ยวแก้ไขด้วยครับ เมื่อกี้ว่าจะทำให้ดูเฉยครับ มันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องดูละ เดี๋ยว ทำแบบอื่นต่อ นะครับ จากที่หลายคนเห็นปิดกันนะครับ ตั้งแต่ CKV ทุก CKV เลยครับ ตั้งแต่ 3 4 ครับ ถึง 4 ครับ รวมทั้ง B1 B2 B3 พวกนี้ก็ ไม่ได้เลยครับ ถ้าปิดมันนะครับ อันนี้ผมปิดแค่ CKV B1 กับ CKV 1 กับ CKV B1 ครับ ระหว่างขา ก็ดูเนียนอยู่นะครับ ดูไกลได้แต่มีเส้นบางๆ แต่ก็ดูดีกว่าเดิมเยอะครับ กว่าคลิปก่อนหน้าเมื่อกี้ ที่ถ่ายเป็นเส้นๆนะครับ เส้นเยอะมากครับ นี่ครับ ก็มาดูนะครับ CKV B1 ก็จะอยู่ช่วงขา10
แต่ใครนี้ใครจะเยียวยาได้บ้างคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เมื่อสั่งซื้อของแล้วมันไม่ตรงปก
ขา 10
มันมาอีกแบบหนึ่งนะคะเขาอยากได้หมวกที่เรียกว่าหมวกไอรอนแมน
13ครับ สักครู่นะครับหยุดคลิปก่อนเอาปากกา
ที่จะสั่งหมวกเนี่ยโดนมาหมาดๆเลย
นี่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวถอดเสียงออกก่อน นี่ครับ ขา13ครับ C KV 1 C KV B1 13 13 14 15 16 เนี่ย ขา13กับขา16นะครับ ก็นับจากนี้ไปนะครับ นับจากนี้ไปเลยนี่ขา13อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับนี่13 14 15 16เนี่ย13กับ16อันนี้ คือ13ตัวนี้ อันนี้คือ16ตัวนี้ ก็โอเคนะครับที่จริงไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมครับก็คือดูได้ดีกว่าเดิม แต่บางคนปิดยาวเลยครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ปิดแค่เส้นเดียวระหว่างขา13กับขา16ถ้าปิดยาว เส้นดูไม่ได้เลยนะครับ เป็นเส้นแถบทึบหนายาวครับ อันนี้ยังบางนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะแก้อีกวิธีหนึ่งที่ว่าจะโยงไฟนะครับแบบที่เคยทำครับได้แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวจะลองทำดูครับโอเคครับหยุดคลิปครับ ก็ตอนแรกว่าจะทำนะครับไปมาไม่เอาดีกว่าครับลังเลครับเดี๋ยวจะดูไม่ได้ครับ แต่บางครั้งการมาทำลูกค้าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าจอมันเสียนะครับบางครั้งทำอาจจะเกิดภาพมืดหรือเป็นเส้นแนวตั้งแนวนอนอะไรก็แต่ก็มัน ก็คิดว่าจอมันเสียครับถ้ามีโอกาสทำได้ถือว่าเป็นโชคดีของเราแล้วกันครับที่ว่า ได้ ดูนะครับเพราะของเดิมมันดูไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็อย่าว่ากันครับเรื่องตรงนี้อย่าตำหนิกันครับมันเป็นเรื่องปกติไม่มีใครทำทุกเครื่อง100เครื่องจะได้ทุก100เครื่องนะครับผมยืนยันว่าไม่มีใครเก่งขนาดนะครับ นอกจากจับเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็คงเอาแค่นี้ครับเดี๋ยวประกอบแล้วมาลองดูกันครับ ขอเกริ่นอีกนิดครับอันนี้มันเป็น งาน เครื่องของ ช่างที่เขาขายไปครับก็เอามาให้ทำดูครับก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ครับก็คงเอาเท่านี้นะครับก็จะไม่ทำเพิ่มเติมครับ นี่ครับ ก็จะมีเส้นอยู่ออกมาแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดเหมือนตอนแรกนะครับที่มองแล้วมันมองหยาบเกินนะครับ ก็ถือว่ารับได้กันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม